แล้วก็แลมโบ้วันนี้ออกมาบอกว่าคือป้ายหาเสียงของรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นป้ายหาเสียงที่ถูกทำลายมากที่สุดในภาคอีสาน
จ้ะใช่
กทมก็ด้วย
ใช่ค่ะ
คือวงกลมหน้าเอาหน้าออกไปหมดเลย
อืม
วันนี้เขาเลยบอกว่าช่วยเราหน่อยเถอะอย่าทำอย่างนี้เลยเอาแบบคนดีๆเขาหาเสียงกันแล้วกันนะคะแล้วก็เห็นว่าพลเอกประยุทธ์นั้นภาพจำประชาชนจำพลเอกประยุทธ์ได้อย่างไรคือหนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สร้างเสถียรภาพความมั่นคงสงบและเรียบร้อยและแก้ปัญหาเศรษฐกิจ8 ปีเราผ่านเหตุการณ์มาเยอะมากกับพลเอกประยุทธ์จับมือกันไว้ไปด้วยกันทำบ้านเมืองให้สงบสุขนะคะแล้วทีนี้มาดูพลเอกประยุทธ์ก่อนพลเอกประยุทธ์เช้าวันนี้ไปหมายส่วนตัวไปกันที่หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะในพิธีทำบุญเนื่องในวันเปิดสำนักงานใหม่ที่ย่านประชาชื่นเป็นการไปโดยส่วนตัวมีผู้บริหารและพนักงานให้การต้อนรับก็มีหัวหน้าพรรคพีรพันธ์มีคุณอนุชาบุรพชัยศรีมีคุณอ้นทิพานันท์นะเท่าที่เห็นนี่มาแล้วมาถึงแล้ว คุณเปลวสีเงินคือคนที่ใส่เสื้อสีขาว ป๋าเปลวนี่คือใช่ใช
ปะเปรี้ยวค่ะโอ้นี่เห็นหน้าค่าตาแล้ว
่ ใช่
เป็นวันแรกเป็นวันที่เป็นมงคลนะฮะ 10 เมษายนนะครับ
ค่ะ
มาเปิดสำนักงานแห่งใหม่นะของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ที่นะอยู่คู่กับประชาชนคนไทยนะฮะภายใต้สโลแกนที่ว่า
คนสำคัญสองคนน่ะ นั่นคืออ้นเลยค่ะและนี่คือพี่กรรณิกาบกบห.
เป็นสื่อมวลชนที่เสนอนะข่าวสารที่เที่ยง
นะคะ
ค่ะ
ตรงเป็นธรรมและข้อมูลที่ถูกต้อง
แล้วก็นายกก็เข้าร่วมในพิธี
ป่าเปลวคนที่เขียนคอลัมน์แต่ท่านนายกรัฐมนตรีได้บอกแล้วว่าวันนี้ทั้งสองท่านได้มาพบกัน
แล้วก็มาร่วมในพิธีสงฆ์ด้วยกันนะคะ มากราบพระ เนี่ยป่าเปลวยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
อืมค่ะ
นายกมาพี่ยกกลับบ้านกันเลยนะครับทุกคนยืนรอหมดเลยนะครับ ครับคุณครับ
เราว่านะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปไทยโพสต์วันนี้ไปพบป๋าเปลวนะฉันว่าเขาชนะเป็นนายกกลับมาแน่นอน
เออเออใช่ เออ
ฉันมั่นใจ
ค่ะ อ๋อนี่มือ
เราจะได้นายกคนเก่ามาเป็นนายกคนใหม่แน่นอน
อืม
นี่ก็เขียนให้นะคะ
นี่เริ่มเซ็นได้แล้วใช่ไหมคะเซ็นแล้ว
ใช่ค่ะเริ่มเซ็นได้แล้วช่วยเซ็นหนังสือให้หน่อยได้ไหมคะ
มาเหนือเมฆนะใครยังไม่ได้สั่งนะ
สัก 200 เล่มเขียน200เขียนชื่อตัวเอง200 ครั้ง
<chuckles>
นี่แหละค่ะภาพหมู่ที่เป็นภาพประวัติศาสตร์พลเอกประยุทธ์กับ คุณเปลวสีเงิน ตอนนี้ย้ายไปอยู่ประชาชื่นแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คลองเตยแล้วนะคะ อันนี้ก็มีสัมภาษณ์ ในการสัมภาษณ์นี่แหละค่ะพลเอกประยุทธ์พูดถึงนโยบายการหาเสียงของพรรค ที่บอกว่าบางหลักการเนี่ยอาจจะคิดว่าดีทำได้แต่ไม่สามารถทำได้จริงหรอก นโยบายการหาเสียงต้องระมัดระวังรัฐบาลเนี่ยคิดถี่ถ้วนเรื่องการทำรายได้เพิ่มขึ้นและเอารายได้มาดูแลประชาชนเป็นกลุ่มให้ครบถ้วนมากบ้างน้อยบ้างแต่ถ้าให้อันไหนอันใดอันหนึ่งมากเกินไปมันจะกระทบต่องบประมาณและระบบเสียหาย ทั้งหมดเลยต่างประเทศก็ดูเรายังชื่นชมว่าไทยเนี่ยมีระบบการเงินการคลังที่ได้รับความเชื่อมั่นไว้วางใจค่าเงินบาทเนี่ยมีราคาเงินเฟ้อก็ลดลงอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยเป็นตัวอย่างในการประชุมระหว่างประเทศซึ่งได้รับการยกย่องเราต้องรักษาต่อไปในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารัฐบาลได้เยี่ยมเยือนดูแลประชาชนทุกพื้นที่ไม่แยกแยะไม่แบ่งแยกว่าใครเป็นใครสีอะไรไม่สนใจในใจได้เพียงแต่คิดว่าประชาชนของประเทศเรามีทุกจังหวัดมีทุกภูมิภาคมีงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรคือเกลี่ยกันไปแต่ละจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยไม่มีผู้แทนด้วยซ้ำแต่เราต้องมองว่าเขาเป็นประชาชนของเรานะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าทุกอย่างที่เกิดมาวันนี้ได้เพราะบ้านเมืองสงบถ้าไม่สงบทำไม่ได้จะจับต้องอะไรไม่ได้เลยมีหลายอย่างที่จับต้องได้แต่หลายคนก็ไปบิดเบือนทำเหมือนมองไม่เห็นบอกว่ายังไม่เสร็จบ้างละเอามาโจมตีกันต้องพูดกันต้องช่วยกันวันนี้จะไม่บ่นไม่ใช่เรื่องบ่นแต่อธิบาย คือบางคนมองไม่เห็นทำไมมองไม่เห็น
อืม
แต่จะต้องอธิบายว่าเราจะให้อะไร เราต้องคำนึงเรื่องงบประมาณเรามีเท่าไหร่กลุ่มต่างๆได้เท่าไหร่ถ้าจะทำอะไรที่เกินจากปัจจุบันและไม่มีเงินในกระเป๋าเพิ่มเข้ามาล้มกันทั้งประเทศแน่นอนนี่พลเอกประยุทธ์บอกว่าประหลาดใจมากเมื่อเรื่องการนำเสนอข่าวของสื่อแต่ละสื่อในประเทศไทยมีแต่ความวุ่นวายคือ เราเนี่ยทำงานรัฐบาลทำงานเนี่ยมีแต่ความเจริญ เขาบอกว่าสื่อเนี่ยบางทีก็แบบเอ๊ะเราก็มองว่าเอ๊ะทุกอย่างมันเป็นอะไรยังไงกันน่าสื่อบางสื่อก็นำเสนอแบบจนกระทั่งเรางงไปหมดมันคืออะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่โกรธ
อืม
ก็พอเสร็จจากงานที่ไทยโพสต์แล้วก็ไปทำเนียบและตอนเย็นก็จะมีงานกองทัพอากาศอะไรมาดูภาพนิ่งให้ชื่นใจ
ใช่
คุณเปลวสีเงินนะคะโอ้เดี๋ยวนี้ป๋าใส่นาฬิกาสุขภาพแล้ว
อืม โอ้ ท่านยังอยู่แข็งแรงนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะไป ภาพนิ่งไปเรื่อยๆ กดอุตลุดไปเลย นี่ไหว้พระ
อืม เป็นการเซ็นคำอวยพรใช่ไหมคะนี่
โอ้ยแต่แบบนี้นะเซตนี้เราเซตไหว้พระนี่อะไปไหนล่ะ โอเคโอเคโอเค นี่ป๋ากับพระ หรือว่ากราบพระกัน คุณพิรพันธ์ คุณอนุชาบุรพชัยศรีตอนที่คุณอนุชาบวชที่วัดสวนโมกอะค่ะท่านก็ตามตอนนั้นคุณอนุชาก็ตามคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่ตอนที่บวชเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมงานไทยโพสต์เหมือนกันคราวที่บวชตอนนั้นใช่ใช่ใช่จำได้ละ
อ๋อ
และตอนที่ไทยโพสต์อยู่ที่คลองเตยเนี่ยเป็นเขตของคุณอนุชา
อืม
ใช่จำได้เลยคุณอนุชามาช่วยแก้ไขปัญหาในซอยนั้นดับจับหนู
ค่ะจับหนู หนู ที่ตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เราไปดูไทย